เดินป่า cardio กับเปิร์ดหรือกับธรรมชาตินะ เพราะว่าตรงนี้ก็มีอันหนึ่งวางขาไม่ได้ ตรงนู้นก็วางไม่ได้ นี่คือสปิริตของการอนุรักษ์ที่แท้จริง ต้องมีหน้าท้องที่แข็งแรงมาก นี่เจออีกหนึ่งดอกแล้ว นี่ดอกมาเริ่มเลย แล้วก็ตรงนี้ก็อีกหนึ่งดอก จะบอกว่าเราไม่อยากจะเอาทิ้งหนักตัวเรามาตรงนี้
ชีวิต
ชีวิตฉันทำไมชีวิตฉันลำบากอะไรมานี่คือพืชตระกูลกาฝากนะ เรียกว่ากระโถนพระฤาษีนะครับ จะบอกว่าเป็นพืชหายากก็รู้สึกกระดากปากเพราะมันมีประมาณ60ดอกตรงนี้นะ ซึ่งแบบเยอะมาก จะเห็นเขามี10กลีบนะครับ แล้ว ผสมพันธุ์โดยพวกแมลงวันจะมีกลิ่นเหม็นตุๆเนาะ ตอนแรกๆก็จะออกมาเป็นดอกกลมๆแบบเนี้ยแหละแล้วหลังจากนั้นก็ใหญ่ขึ้นแบบเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบนี้เนาะแล้วพอเต็มที่ก็จะบานออกมา มีดอกทั้งตัวผู้และตัวเมียเนาะอย่างดอกตัวนี้เห็นข้างในสีแดงอันนี้คือดอกตัวผู้ หลังจากนั้นเนี่ยนี่ก็เป็น stage ให้ดูเนาะมันก็จะเริ่มเน่าเฟะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเน่าเสียเนาะแล้วก็จะออกมาเป็นผล เดี๋ยวเราย้ายมาตรงนี้นิดนึง เราจะมาเห็นดอกตัวเมีย ซึ่งจริงๆเป็นอะไรที่หายากมากเลย ดอกตัวเมียเนี่ยข้างในเป็นสีขาว เพราะว่า เบียตัวผู้สีแดงเนาะตัวเมียสีขาว อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันได้รับการผสมพันธุ์ที่ดีมันจะกลายเป็นผลออกมาเนาะซึ่งยังไม่มีใครเคยเห็นว่าผลหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไอ้พืช กาฝากตระกูลเนี้ยมันจะอยู่ร่วมกันกับเถาวัลย์ที่เรียกว่าเครือเถาน้ำนี่คือเครือเถาน้ำนะไอ้เมื่อกี้บัวผุดอ่ะมันขึ้นจากรากของไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนาะ จะเห็นว่ามันแบนๆแบบเนี้ยฉะนั้นวิธีที่เราหามันในป่าคือถ้าเราเห็นเถาวัลย์แบนๆแบบเนี้ยก็ลองมองรอบๆนะจ๊ะแล้วบางทีก็จะไปเจอบัวผุดเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยนี่อันนี้มองหาง่ายนะถ้าแหงนไปบนฟ้านู่น ยาวเฟื้อยเลยอ่ะ บางคนก็เรียกว่ากระไดลิงเพราะมันเหมือนเป็นสะพานของลิงไต่ไปไต่มาได้อะไรประมาณนี้ อันนี้นะเราจะเห็นดอกใหญ่มากเลยอยู่กับรากของไอ้เครือเถาน้ำ นี่มันมี ตกอยู่กับพื้น เอามาให้ดูนะ ไอ้ฉันปวดแอบมากๆเลย ทำไมแกต้องพาฉันมาทรมานขนาดนี้ อ๋ออันนี้ก็เจออีกนี่ ดอกมาเริ่มเลย พี่บอกว่า ถ้าจะมาดูดอกนี้จะต้องมี แอปที่แข็งแรงมากๆเลยนะ
ถ่ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสิ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
แหมเบื้องหลัง
ก็จะได้
กว่ากูจะเข้า position ได้ นี่ ชีวิต ยากเย็น
อะไรเนี่ย
นะจ๊ะโอเค เอายัง โอเค นี่นะ โอเควันนี้พามาเจอ